สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะได้ถ่ายทำคลิปนำเสนอนะครับ เป็นผ้ายันนะครับผมที่ได้ไปบูชามานะครับจากวัดนะครับ เป็นวัดกุดชมภูนะครับผม เป็นผ้ายันของหลวงปู่คำบุนะครับ หลวงปู่คำบุนะครับรุ่นร่มเย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวย วัดกุดชมภูตำบลกุดชมภูอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม สำหรับผ้ายันรุ่นนี้นะครับเป็นผ้ายันที่ได้ รับ กับมือจากหลวงปู่โดยตรงนะครับทั้งยังได้รับความเมตตาจากหลวงปู่นะครับ ท่านได้จารอักขระ ยันนะครับลงในผ้ายันให้ นับว่าเป็นบุญและก็เป็น กุศลมากนะครับที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เพราะว่าปกติแล้วนะครับหลวงปู่คำบุท่านก็มีความเมตตานะครับมีความเมตตาต่อศิษยานุศิษย์นะครับผู้ที่ไปกราบไหว้บูชานะครับ ด้วยศีลจริยวัตรอันงดงามของหลวงปู่แล้วก็ความเมตตาแม้ว่าสังขารท่านนะครับจะล่วงเลยเข้าสู่วัยชรานะครับสุขภาพนะครับท่านก็ยังรับกิจนิมนต์นะครับแล้วก็ รับกิจนิมนต์ต่างๆทั้งข้างนอกและในวัดนะครับทั้งยังคนที่จะมากราบไหว้ท่านนะครับเมื่อขอความเป็นสิริมงคลนะครับมาให้ท่านรดน้ำนะครับรดน้ำให้พรนะครับจารอักขระขอมบนแผ่นหลังนะครับแต่ช่วงหลังท่านก็อายุพรรษามากท่านก็อาจจะไม่ได้จารอักขระนะครับ สำหรับผมก็เคยไปกราบนมัสการหลวงปู่คำบุหลายครั้งนะครับเพราะว่าก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับอยู่ที่อำเภอเดชอุดมครับผม สำหรับวัดหลวงปู่ก็อยู่ที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับก็ไม่ไกลนะครับหกสิบกิโลนี่ก็เป็นช่วงเวลาและโอกาสดีที่ได้ไปกราบเพราะว่าเวลาวันหยุดเวลาวันสำคัญก็จะไปทำบุญแล้วก็จะแวะไปกราบนมัสการท่านด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้ บูชาผ้ายันของหลวงปู่มานะครับก็เป็นเพื่อนำมา ประดิษฐานนะครับนำมาบูชาที่บ้านนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับลูกกับหลานศิษยานุศิษย์หลวงปู่นะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับออกแบบได้ดูเข้มขลังนะครับ เป็นอักขระนะครับอักขระ ต่างๆที่หลวงปู่ได้ บรรจงนะครับได้มอบให้ ท่านในการทำแบบพิมพ์ต่างๆนะครับดูเข้มขลังนะครับทั้งยังมีความพิเศษด้วยนะครับผม จะมีความพิเศษตรงที่นะครับนี่ครับ มีรอยฝ่ามือหลวงปู่ด้วยนะครับนี่เป็นรอยฝ่ามือหลวงปู่นะครับ ท่านได้ประทับลงในผ้ายันรุ่นนี้นะครับร่มเย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวยนะครับผม นับว่า เป็นผ้ายันที่ดูน่าเข้มขลังนะครับเป็นภาพตอนที่หลวงปู่ออกธุดงค์นะครับก็จะมี แบกกลดนะครับถือกาน้ำร้อนนะครับแล้วก็บาตรนะครับเป็น รูปขณะเดินธุดงค์นะครับผม ส่วนอักขระต่างๆนี้ก็จะได้รับการ เมตตาจากหลวงปู่นะครับท่านก็ได้จารให้นะครับท่านได้เขียนอักขระนะครับ น่าจะเป็นอักขระเป็นภาษา ภาษาลาวนะครับเป็นอักขระ บางตัวนะครับบางตัวก็เป็นภาษาขอมนะครับเป็นภาษาเขียนนะครับผมแต่ดูหลักๆแล้วก็จะเป็นอักขระในการ ทำมาค้าขายนะครับป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ ทั้งยังได้ หลวงปู่ก็ยังได้เมตตานะครับเขียนลายเซ็นให้ด้วยนะครับเป็นโอกาสดีมากนะครับ หลวงปู่ท่านก็ได้ อาจารย์ลายเซ็นของหลวงปู่ด้วยนะครับ ที่นำเสนอมานะครับก็เป็นการแนะนำพระเกจิอาจารย์คณาจารย์นะครับที่ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือท่านที่ล่วงลับไปแล้วนะครับสำหรับหลวงปู่คำบุก็เป็นพระเกจิอาจารย์แห่งอีสานใต้เลยนะครับ มีศิษยานุศิษย์ ทั้ง ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคใต้นะครับก็ได้มากราบนมัสการหลวงปู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นวันหยุดยาวนะครับก็จะมีศิษยานุศิษย์ต่างๆมากราบไหว้ท่านที่วัดล้นหลามเลยนะครับ แต่ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับสำหรับหลวงปู่ก็คงเหลืออนุสรณ์ที่ท่านได้ทำไว้ปลูกเสกไว้นะครับเป็น วัดวาอารามต่างๆวัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางของขลังนะครับของหลวงปู่ที่ได้มอบไว้ให้ลูกหลานเพื่อเป็นการระลึกถึงนะครับคุณงามความดีศีลาจารวัตรของหลวงปู่นะครับ สำหรับผมก็ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มาบ้างพอสมควรนะครับทั้งผ้ายันเอ่ยทั้งเหรียญนะครับทั้งพระกริ่งนะครับเบี้ยแก้ต่างๆบาง บางบางอย่างก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ท่านได้จารอักขระให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดานบ่านะครับเขี้ยวเขี้ยวหมีนะครับเขี้ยวหมีแตกนะครับท่านก็เมตตาจารให้นะครับผมทั้งตะกรุดต่างๆมีความเมตตาต่อศิษยานุศิษย์มากนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบคลิปนะครับคลิปสั้นๆมาแนะนำ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็นหลวงปู่คำบุนะครับหลวงปู่คำบุวัดกุดชมภูนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้รับชมคลิปนะครับขอบารมีแห่งหลวงปู่คำบุนะครับจงดลบันดาลให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับและเจริญในหน้าที่การงานทำมาค้าขายนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมานะครับและก็ให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละนะครับธนสารสมบัติด้วยเถิดสาธุ สาธุสา ธุครับผม